สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและนักศึกษาทุกท่านกลับมาพบกับรายการรอบรู้กับมสธ.รายการที่นำเสนอข้อมูลข่าวสารสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมเป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะสำหรับวันนี้ค่ะทางรายการเราก็จะมาพูดคุยและก็แนะนำหลักสูตรดีๆกันของสำนักการศึกษาต่อเนื่องค่ะซึ่งเป็นหลักสูตรฝึกอบรมของผู้ที่สนใจภายนอกสำหรับปีการศึกษา 2559 ในปีหน้าค่ะซึ่งวันนี้ค่ะเราก็ได้ผู้อำนวยการสำนักการศึกษาต่อเนื่องมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชท่านก็คือรองศาสตราจารย์ดร.เสน่ห์จุยโตค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสำนักการศึกษาต่อเนื่องนี่ก็ได้ผลิตหลักสูตรต่างๆมากมายเลยนะคะในปีที่แล้วไม่ทราบว่ากระแสตอบรับนะคะจากปีที่แล้วเนี่ยมียังไงบ้างแล้วก็มีคนสนใจมากน้อยเพียงใดบ้างคะ
ครับปีที่แล้วเราได้มีการปรับปรุงหลักสูตรนะครับเพื่อให้สอดคล้องต่อความต้องการของผู้เข้ารับการอบรมนะครับที่เขาเรียกว่าตรงใจของเขานะครับกระแสการตอบรับเนี่ยเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นในหลายๆหลักสูตรเนี่ยเราคิดว่าคนจะไม่ค่อยสนใจนะครับก็ได้รับความสนใจมากขึ้นนะครับ ก็ปีที่แล้วเนี่ยมีทั้งหมดประมาณ33หลักสูตรนะครับเป็นหลักสูตรทั่วไป
ค่ะ
และก็หลักสูตร in-house เนี่ยก็จะมีประมาณสัก40หลักสูตร แล้วก็หลักสูตร e-training ก็จะมี4หลักสูตรนะครับ
ค่ะ
ก็กระแสตอบรับโดยรวมเนี่ยเขาเรียกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ คราวนี้หลังจากเราได้ทดลองตลาดนะครับว่าหลักสูตรเหล่านี้เป็นที่น่าสนใจแล้วเนี่ยนะครับในปี 2559 เนี่ยเราก็เลยปรับปรุงหลักสูตรใหม่
ค่ะ
ที่เขาเรียกว่าเน้นกระแส บวกกับเน้นเรื่องของสมรรถนะ นะครับที่เขาเรียกเน้นสองหลักการนะครับหลักที่1ก็คือหลักกระแสกระแสก็คือขณะนี้เขากำลังเน้นเรื่องอะไรกัน เพราะฉะนั้นการพัฒนาหรือการฝึกอบรมต้องมุ่งไปสู่กระแสนั้นนะครับ
ค่ะ
ตัวอย่างเช่นนะกระแสของ AEC ตรงนี้นะ
ใกล้จะถึงแล้ว
ใกล้จะถึงนะครับหรือว่าเราบอกว่า AEC ก็คือประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะครับเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจอาเซียนเนี่ยมันมีเรื่องกระแสของการพัฒนาคนหรือฝึกอบรมคน ตอนนี้ก็นำไปสู่เรื่องของพวกสมรรถนะของข้าราชการสมรรถนะของผู้ประกอบการ
ค่ะ
หรือสมรรถนะของผู้นำชุมชนอะไรเงี้ยนะครับต้องเตรียมพร้อม ในส่วนเหล่านี้เพราะเราก็จะมีหลักสูตรพวกนี้นะครับที่เขาเรียกว่าตอบรับต่อกระแส กับอีกหลักสูตรหนึ่งก็คือหลักสูตรที่เขาเรียกว่าสอดคล้องต่อความต้องการของหน่วยงาน ที่เขาเรียกว่าต้องการพัฒนาบุคลากรให้มีความสามารถในการทำงานอย่างมืออาชีพ
ค่ะ
เพราะนั้นเราก็เลยออกแบบนะครับเขาเรียกดีไซน์นะซึ่งในปี 2559 เนี่ยนะครับหลักสูตรทั่วไปที่เขาเรียก Public เนี่ยนะครับมีทั้งหมด 40 หลักสูตรครับ
โอ้โหมี 40 หลักสูตรด้วยกันเลยนะคะ
ใช่ครับใช่
แล้วอยากจะทราบถึงวัตถุประสงค์อะค่ะเน้นๆเลยสำหรับหลักสูตรทั้งหมดเนี่ยเพื่ออะไรกับประชาชนบ้างคะ
คราวนี้หลักสูตรที่ โดยรวมเนี่ยเราบอกว่าเพื่อพัฒนาบุคลากร
ค่ะ
สู่การทำงานอย่างมืออาชีพ ว่าเราได้ยินคำว่ามือสมัครเล่น
<chuckles> ค่ะ
กับอีกอันหนึ่งก็คือมืออาชีพถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราพัฒนาเนี่ยเราก็บอกต้องเปลี่ยนจากมือสมัครเล่นเป็นมืออาชีพ นะตัวอย่างเช่นนะครับเราเรียกว่านักบริหารมืออาชีพ ก็แปลว่าเดิมเนี่ยจะเป็นผู้บริหาร
ค่ะ
นี่ผู้บริหารแปลผู้ที่มีตำแหน่งอำนาจหน้าที่นะครับแต่ว่าบางทีอาจจะไม่ได้เป็นมืออาชีพ
อืม
ที่เขาเรียกเป็นนักบริหารนะคำว่านักบริหารแปลว่าผู้เชี่ยวชาญทางการบริหาร เพราะเราก็มีหลักสูตรนะครับเพราะฉะนั้นหลักสูตรที่เขาเรียกว่าเน้นการพัฒนาความเป็นมืออาชีพนะครับตอนนี้หลักสูตรนี้นะเราก็จะมีเขาเรียกว่า10หลักสูตร
ค่ะ
ของการเป็นมืออาชีพ นะเพราะวัตถุประสงค์รวมเนี่ยก็คือพัฒนาเขาเรียกพัฒนาสมรรถนะของบุคลากรนะครับนะไปสู่การทำงานมาตรฐานสูงอย่างมืออาชีพ ทีนี้ถ้าเราแยกเป็นวัตถุประสงค์ย่อยเนี่ยคือ1เนี่ยความรู้ต้องเปลี่ยน นะ2ทักษะต้องเปลี่ยน3ทัศนคติต้องเปลี่ยนนะครับเหมือนเราบอกเฮ้ยอบรมเนี่ยมาเพื่ออะไรความรู้มันต้องมีมากขึ้น
ค่ะ ใช่
อีกอันหนึ่งทักษะแปลว่ามันต้องทำเป็นทำได้ ทีนี้อบรมแล้วทำไม่เป็นทำไม่ได้ หรืออันหนึ่งอบรมแล้วต้องมีอะไรครับมีทัศนคติที่เปลี่ยนไปนะครับแปลว่าต้องเป็นทัศนคติเชิงบวก
ค่ะ
บวกในเรื่องงานบวกในเรื่องเพื่อนฝูงบวกในเรื่องขององค์การอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็คือวัตถุประสงค์ของ การอบรมนะครับที่เขาเรียกว่าการอบรมก็คือการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม
ค่ะ
ไปในทางที่ดีขึ้นนะครับและถ้าพฤติกรรมดีขึ้นแล้วนะครับผลที่ตามมาของตามวัตถุประสงค์แปลว่าองค์การจะมีผลผลิต นะผลผลิตที่ดีขึ้นครับ
ที่ดีขึ้น ค่ะก็ถ้ามีการเรียนรู้ก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะแล้วอย่างในปี 59 เนี้ยมันจะมีหลักสูตรถึง 40 หลักสูตรด้วยกัน
ใช่ครับ
อยากให้อาจารย์ช่วยแนะนำหรือช่วยบอกหลักสูตรเด่นๆบ้างได้ไหมคะว่ามีหลักสูตรอะไรบ้างที่น่าสนใจสำหรับท่านผู้ชมค่ะ
อืม ใช่เราจัดกลุ่มเป็น4กลุ่มนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มแรกเนี่ยก็ถือว่าให้ตรงเลยเขาเรียกว่า10หลักสูตรสู่ความเป็นมืออาชีพ
ค่ะ โอ้ค่ะ
เขาเรียกเป็น professional training course นะครับก็ความเป็นมืออาชีพนี่ก็จะมีอะไรครับ1นักบริหารระดับสูงมืออาชีพ นักบริหารระดับกลางมืออาชีพ
น่าสนใจมากค่ะ
นักบริหารระดับต้นมืออาชีพนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าโดดเด่นก็คือว่าเราชำนาญเรื่องการพัฒนานักบริหาร
อืม ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็คือพวกมืออาชีพนะคราวนี้มืออาชีพจะมีอีกส่วนหนึ่งเราชำนาญเขาเรียกพวกทางนักฝึกอบรม เพราะเราจะมีหลักสูตรนักฝึกอบรมมืออาชีพ
ค่ะ
วิทยากรฝึกอบรมมืออาชีพ พิธีกรฝึกอบรมมืออาชีพ
อืมน่าสนใจมากเลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่ง อีกชุดหนึ่งตอนนี้กระแสเป็นเน้นเรื่องอะไรครับ นักบัญชีมืออาชีพ
อืมเรื่องการเงิน
เรื่องการเงินการบัญชี เรื่องครูมืออาชีพ
อ๋อค่ะ
นะอะไรก็อีกอันหนึ่งเราเปิดเป็นนักบริการมืออาชีพนะครับ อันนี้ก็พวกสำหรับทั่วๆไปไงทุกคนจะต้องเป็นนักบริการนะ
ค่ะ
บริการยังไงให้เกิดความประทับใจเหนือความคาดหมาย อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เราก็ต้องเน้นกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มาถึงท้ายที่สุดเนี่ยเราจะมีหลักสูตรสำหรับนักบริหารอุดมศึกษา ระดับสูงมืออาชีพนะครับอันนี้เราเน้นสายสนับสนุน
อืมเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาเลย อ๋อค่ะ
ครับ
ก็จะมีหลากหลายสายสาขาอาชีพสามารถมาอบรมกับเราได้หมดเลย
ใช่ครับ อันนี้ถือว่าอยู่ในกลุ่มแรกนะครับ ที่เขาเรียกว่า10หลักสูตรนะสู่ความเป็นมืออาชีพนะครับ
ค่ะ สิบหลักสูตร
ถ้าโดดเด่นตอนนี้ก็คือนักบริหารนี่เราเชี่ยวชาญ
ค่ะ
นะกับอีกส่วนหนึ่งเรื่องฝึกอบรมนะครับ ตอนนี้วิทยากรฝึกอบรมเนี่ยคนให้ความสนใจเยอะ
ค่ะ
อีกอันหนึ่งก็คือ organizer ก็คือนักจัดฝึกอบรมมืออาชีพ
อืมเดี๋ยวนี้ก็จะมีการไปจัดให้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่คราวนี้จัดเนี่ยเราจะเห็นเจ้าหน้าที่ฝึกอบรมหรือบุคลากรจัดบางทีจัดอบรมแล้วมันเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง
ค่ะ
จัดแล้วไม่เกิดบรรยากาศไม่เกิดการเรียนรู้นะมันเหมือนกับเราจัดงานนะจัดงานดนตรีจะอะไร organizer มันต้องเป็น organizer มืออาชีพใช่ไหมอันนี้เราก็เรียกว่า
ใช่ค่ะ
organizer ทางด้านฝึกอบรม
อบรมอ๋อเราไปจัดฝึกอบรมให้มีสอนทุกอย่างเลย
ถูกต้องฮะถูกต้องเพราะแปลว่าเอ้ยคุณ
ค่ะ
organizer ที่ดีเนี่ยนะถ้าจัดวงดนตรีแปลว่าเขาต้องพร้อมเวทีพร้อมใช่ไหม
ค่ะ
นะครับและความเป็น organizer นี่เรามีอีกหลักสูตรหนึ่งเขาเรียกเป็นหลักสูตร MC
อ๋อ วิธี
MC เขาเรียกพิธีกรนะครับแต่เอาเป็นพิธีกรฝึกอบรมนะอาจารย์การพิธีกรฝึกอบรมมืออาชีพนะครับ
พิธีกรค่ะ อ๋อ ค่ะ
เพราะนั้นเราจะเห็นว่าอบรมเนี่ยบรรยากาศเซ็งนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือเวทีว่าง
อืมใช่
นะ
มีปัญหา
พอเปิดพิธีเปิด9โมงประธานยังไม่มานะครับ คนก็รอกันทำไมอย่างนี้นะ
ค่ะ
คราวนี้เราจะมี MC เข้าไปคั่นรายการ
อ
ใช่ไหมคืรับ MC นี่จะตรงเวลา9โมงมาปั๊บคนมามากมาน้อยก็จะคุยไปเรื่อยๆ
ม ค่ะ
นะเพราะ MC เนี่ยต้องมีไหวพริบปฏิภาณมีคลังข้อมูล มีเกมและกิจกรรมนะครับ มีความรอบรู้เรื่องสื่อนะเพราะต้องเตรียมสื่อให้นะครับ พร้อมแล้วก็แนะนำวิทยากร
ค่ะ
และเสร็จเรียบร้อยก็ไปสรุปนะครับว่าในหัวข้อนี้เกิดการเรียนรู้อย่างไร อันนี้เขาเรียกหัวท้ายของการอบรมการบรรยาย มันจะทำให้บรรยากาศดีครับ
ค่ะ
นี่ถือว่าเป็นหลักสูตรที่ถือว่าเราโดดเด่นครับ
ค่ะหลักสูตรต่างๆก็มีความโดดเด่นในตัวของมันแต่ละหลักสูตรเลยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะแล้วอย่างกลุ่มเป้าหมายอะค่ะที่จะเข้าร่วมหลักสูตรแต่ละหลักสูตรเนี่ยสามารถแยกเป็นแบบทางภาครัฐหรือเอกชนนี่อาจารย์ช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมคะเผื่อใครจะสนใจอยากจะเข้าในหลักสูตรไหนบ้างอะค่ะ
ครับคราวนี้ในกลุ่มเป้าหมายเราจะมีทั้งหมด 3 กลุ่มนะครับ
ค่ะ
กลุ่มที่ 1 ก็คือภาคธุรกิจเอกชน นี่ภาคธุรกิจเอกชนเนี่ยนะครับถ้ามีหลักสูตรอย่างเงี้ยนะครับเป็นที่เราเปิดทั่วไปเนี่ยถ้าสนใจเนี่ยก็แปลว่าไปทำเป็น in-house ก็ได้
อืมค่ะ
แบบเหมาทั้งรุ่นอะไรเงี้ยนะวิทยากรก็แปลวิทยากรของบริษัทนี้นะครับ
ค่ะ
แต่ถ้ามาสมัครโดยรวมตอนนี้ก็คือเราเปิดทั่วไปเนี่ยท่านอาจจะส่งบุคลากรมา2คน3คน4คนนะครับทุกหน่วยงานก็ส่งมารุ่นหนึ่งก็อาจจะสัก50คนแล้วก็เต็ม
อืมค่ะ
นะครับเพราะนั้นก็แปลว่าไม่ว่าภาคธุรกิจเอกชนภาครัฐ นะครับหรือองค์การลักษณะพิเศษนะครับเช่นพวกรัฐวิสาหกิจองค์การมหาชนนะครับพวกมูลนิธิชมรมสมาคมอะไรพวกนี้นะครับเพราะเราก็ถือว่าพัฒนาทุกกลุ่ม
ค่ะ
ทุกกลุ่มเป้าหมายนะครับคราวนี้ถ้าเป็นหลักสูตรเนี่ยเราจะใช้3หลักสูตร หลักสูตรที่เป็น Public
ค่ะ
ก็แปลเปิดทั่วไป
ต่อไปค่ะ
นะทั้งปีเนี่ยเราก็จะมี40รุ่นเนี่ยจะประกาศเลยนะครับเริ่มตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาธันวาก็ไปจนทั้งถึงกันยา59
อืมปีเป็นปีงบประมาณ
ใช่เป็นปีงบประมาณตอนนี้ถือว่าเริ่มแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตุลาเนี่ยหลักสูตรเราก็ทยอยเปิดเข้ามานะครับ
ค่ะ
คราวนี้หลักสูตรประเภทที่2เราเรียกว่า in-house in-house ก็คือดีไซน์เฉพาะกลุ่มเฉพาะองค์การเฉพาะบริษัท
ค่ะ
เช่นกรมนะครับกรมการปกครองต้องการอย่างเงี้ย นะเช่นนะครับกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น
ค่ะ
เช่นอบต.นะเช่นบริษัทแบบนี้นะอันนี้ถ้าต้องการแบบนี้เนี่ยเราก็ออกแบบเฉพาะ ที่เขาเรียกออกแบบให้สอดคล้องต่อความต้องการของเขานะครับอันนี้เราก็ดำเนินการตามนี้นะครับ ทีนี้หลักสูตรที่3เนี่ยเขาเรียกหลักสูตร e-training
ค่ะ
e-training ก็แปลว่าการเรียนรู้ในระบบของอิเล็กทรอนิกส์นะครับเรียนรู้ด้วยตนเองผ่านสื่อนะครับ
ค่ะ
เราก็จะมีชุดของการอบรมนะที่เขาเรียกเป็นแพ็กเกจแล้วก็เรียนรู้ด้วยตนเองแล้วก็มีกิจกรรมในการที่จะประเมิ
ค่ะ
นตนเองนะก็ประเมินแล้วทำกิจกรรมแล้วมีการเรียนรู้ก็ผ่าน เราก็จะมีวุฒิบัตรให้
อืมเพราะเมื่ออบรมแล้วเราก็มีวุฒิบัตรให้เพื่อเป็นการการันตีว่าคุณได้ผ่านการอบรมกับเรา
ใช่ครับ
ค่ะแล้วอย่างทราบว่าทำไมถึงมีคนสนใจเข้ามาอบรมกับเราบ้างคะเรามีข้อแตกต่างอย่างไรจากที่อื่นบ้างอะคะ
ทีนี้ข้อแตกต่างจะมี3ประการนะประการที่1ก็คือเป็นหลักสูตรที่ เกาะกระแสกับเกาะเรื่องของสมรรถนะ
ค่ะ
นะตอนนี้ที่เราเปิด40หลักสูตรเนี่ยเราใช้คำว่า1ก็คือ10หลักสูตรสู่ความเป็นมืออาชีพ กลุ่มที่2เนี่ยเราใช้คำว่า10หลักสูตรที่พัฒนาสมรรถนะพื้นฐาน
ค่ะ
กลุ่มที่3เนี่ยเราใช้คำว่า10หลักสูตรเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน และอีก10หลักสูตรเนี่ยก็คือ10หลักสูตรเป็นเครื่องมือการจัดการทันสมัย
อืมทันสมัย
นะถ้าดูชื่อใช่ไหมไอ้ 10หลักสูตรเน้นอะไรไอ้ความสามารถในการแข่งขันแปลว่าพวกองค์การสมรรถนะสูง
ค่ะ
พวกคนที่มีสมรรถนะสูงใช่ไหม
ค่ะ
ต้องมีการบริหารยุทธศาสตร์อย่างเงี้ยอันนี้พวกขีดความสามารถในการแข่งขัน
อืม ค่ะ
นะหรืออีกอันหนึ่งอาจจะยินเขาเรียกเครื่องมือการจัดการเนี่ยเรายินเรื่องอะไรครับ RM เขาเรียก RM ก็คือ Risk Management คือบริหารความเสี่ยง
อ๋อค่ะ
ตอนนี้หลายแห่งก็บอกว่าอย่างเงี้ยหรืออีกอันเคยยินไหมเขาเรียก Balance Scorecard
อืมค่ะ
อย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นพวกเครื่องมือนะครับเพราะฉะนั้นพอเห็นแล้วเฮ้ยใช่เลย นะหรืออีกอันตอนนี้เราใช้คำว่าเสริมประสบการณ์ดูงาน Best Practice ประยุกต์ใช้
ค่ะ
อะไรล่ะ Best Practice อะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้เราก็ใช้หลักสูตรคำว่า
<chuckles> ยังสงสัย
benchmarking เสริมประสบการณ์ดูงาน Best Practice ประยุกต์ใช้ก็ถือว่าเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่ง
ค่ะ อืมเป็นเครื่องมือที่ช่วยในการบริหารงานอะไรต่างๆใช่ไหมคะอาจารย์
ครับผม ใช่ครับใช่เพราะฉะนั้นความโดดเด่นก็คงจะหนึ่งก็คือเรื่องเป็นหลักสูตรที่เขาเรียกเกาะกระแส
ค่ะ
นะไอ้ตรงนี้ไม่ได้อนาคตต้องเน้นอย่างนี้นะครับอีกอันนึงเป็นหลักสูตรที่พัฒนามุ่งไปสู่ความเป็น professional
ค่ะ
professional ก็คือว่าพัฒนาไปสู่ความเป็นมืออาชีพนะครับเพราะฉะนั้นเปลี่ยนจากสมัครเล่นเป็นมืออาชีพ ประการที่3เนี่ยนะครับของเราเนี่ยสำนักการศึกษาต่อเนื่องเนี่ยเน้นเรื่องการฝึกอบรมมุ่งผลสัมฤทธิ์
ค่ะ
ผลสัมฤทธิ์แปลว่าทำได้
อืมต้องเราต้องทำได้
เราต้องทำได้นะเพราะฉะนั้นอบรมเขียนโครงการต้องเขียนโครงการได้
ค่ะ
อบรมเรื่องบริหารความเสี่ยงก็ต้องทำแผนบริหารความเสี่ยงได้นะฮะอันนี้เขาเรียกว่าต้องทำได้คราวนี้บางที่เนี่ยอบรมแล้วทำไม่เป็น
ค่ะ อืม ทำ
อบรมทำไม่เป็นแล้วเขาอบรมทำไมนะครับก็บอกว่าก็เปลืองสตางค์นะครับก็ไม่คุ้มค่าอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
เพราะนั้นสำนักการศึกษาต่อเนื่องได้วิจัยค้นพบว่าโมเดลของการฝึกอบรมประสบความสำเร็จนอกจากตัวของหลักสูตรแล้วนะครับมันจะมีเรื่องเทคนิควิธีการ
ค่ะ
นะครับเราใช้คำว่า Triple Five Model นะครับ
เร็ว อ
ต้องมีทฤษฎีการเรียนรู้แนวใหม่
ืม
ต้องมี5หลักการใหม่ และต้องมี5ขั้นตอนใหม่นะครับ
ค่ะ อืม
พวกนี้นี่ถือว่าเป็นสิ่งที่เราบอกว่ามาอบรมมสธ.แล้วนะครับ สนุกเรียนรู้ได้ผลสัมฤทธิ์และทำงานเป็นด้วย
อ๋อได้ครบทุกอย่างเลยถ้ามาอบรมกับมสธ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะแล้วอยากให้อาจารย์ช่วยแบบเล่าถึงรูปแบบในการอบรมหรือหลักสูตรต่างๆที่ผ่านมาคะว่ามีรูปแบบวิธีการยังไงบ้างคะ
ทีนี้รูปแบบเนี่ยเป็นรูปแบบเขาเรียกว่าแบบธรรมดากับแบบเข้ม
ค่ะ
นี่แบบธรรมดาก็คืออบรมเช้าบ่ายแล้วก็กลับ
อืม
นะกับอีกอันหนึ่งรูปแบบที่เขาเรียกเข้มเข้มบูรณาการแปลว่าพักค้าง
อ๋อต้องอยู่ที่นี่
ใช่ครับใช่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้ารูปแบบเข้มเนี่ยนะครับก็แปลว่าพักค้างเช้านี่เราจะใช้บูรณาการเลยที่เขาเรียกว่า กายและใจ
ค่ะ
นะเราใช้ว่าศิลปะดนตรีกีฬาก็แปลว่ากายเขาเรียกเช้าจะเป็นบริหารกาย
อืม
นะและเราจะเติมเรื่องบริหารจิตเข้าไปด้วย นะแปลว่า
เมื่อได้กายก็ได้จิตด้วยค่ะ
ใช่ครับใช่แต่เพราะนั้นก็แปลว่าเพราะนั้นมธ.ก็จะใช้คำว่าเริ่มนะถ้าแบบเข้มเนี่ยนะครับเริ่มเปิดเนี่ยเราก็จะมีกลุ่มสัมพันธ์เริ่มก่อน
ค่ะ
เรียกกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์หรือกระบวนการเรียนรู้โดยกลุ่มหลังจากนั้นก็เริ่มในหัวข้อ นะแล้วก็ถัดไปในคืนสุดท้ายเราจะมีกิจกรรมสาระสังสรรค์
อ๋อ
นะเราเรียกว่าฝึกปฏิบัติบูรณาการรวบยอดนะครับของมธ.เรียกว่าสาระสังสรรค์นะครับเลขวันหนึ่งก็ปิด รูปแบบจะเป็นอย่างนี้นะสมมติถ้าจัด3วันก็วันที่2นั่นแหละสาระสังสรรค์
ค่ะ
ถ้าจัด4วันก็วันที่3นะสาระสังสรรค์นะครับแปลว่า
วันที่สอง
ครบในองค์รวมของการพัฒนาก็เรียกพัฒนาได้ทักษะได้ความรู้ได้อย่างหนึ่งก็คือกายและใจ
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็แปลว่าอันนี้ก็คืออบรมแบบเข้ม
อบรมแค่
นี่ถ้าอบรมแบบธรรมดาเช้าบ่ายเช้าบ่ายเนี่ยบางทีเราก็เสนอแนะว่ามันก็จะมีข้อจำกัดเพราะว่าคนก็จะรีบกลับ
ค่ะ
คือบางที่พอ4 โมงปั๊บเตรียมหิ้วกระเป๋ากลับอะไรเงี้ยนะเพราะฉะนั้นมันอาจ่จะ
ใช
จิตใจวอกแวก นะครับ
ก็จะแบบเอ้ยเดี๋ยวรีบกลับก็ไม่มีเวลาที่จะได้ซึมซับข้อมูล
ใช่
ได้เรียนรู้อย่างเต็มที่
ใช่เพราะฉะนั้นเราก็อยากจะเสนอว่าถ้าจัดให้มันเกิดสัมฤทธิ์ผลเนี่ยเอาแบบเข้มเลยนะ
ค่ะ
แบบเข้มนะครับพักค้างถ้าที่มธ.เรามีศูนย์สัมมนามีที่พักมีกิจกรรมนะครับเช้าก็จะมาออกกำลังกายนะวิ่งจ็อกกิ้งหรือกายบริหารนะครับ
อืม
มีอุทยานการศึกษานะโอ้อากาศดีมาก
ค่ะ เหมือนมาเข้าค่ายให้ความรู้ประสบการณ์อะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับถูกต้องเลย
โอ้ เป็นแบบได้ทุกอย่างเลยทั้งออกกำลังกายได้ฝึกทั้งกายใจแล้วก็ได้ความรู้และนำไปปฏิบัติได้เลย
ใช่ครับใช่ ใช่อันนี้ก็เรียกครบถ้วน
โอ้ ครบถ้วนเลย
แบบองค์รวมเลย
ค่ะ
ครับผม
โอ้อย่างนี้น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ถ้าสำหรับผู้ที่สนใจอะคะจะมีช่องทางไหนบ้างที่จะสามารถติดต่อ มาสมัครบ้างคะ
คราวนี้ช่องทางก็ต้องติดต่อสำนักการศึกษาต่อเนื่องเลยตอนนี้เราจะขึ้นหลักสูตรไว้นะครับที่สำนักการศึกษาต่อเนื่องนะเว็บไซต์ของสำนักการศึกษาต่อเนื่องนี่เราก็เช็คเลยว่าหลักสูตรนี้
ค่ะ
เดือนไหนวันที่เท่าไหร่แล้วก็สมัครเข้ามานะครับรายละเอียดจะอยู่ข้างในนี้นะครับสะดวก
ค่ะ อยู่ข้างใน เข้าเว็บไซต์ที่เดียวก็สามารถดูรายละเอียดได้หมดเลย
ได้เลยครับ
ค่ะอยากให้อาจารย์ช่วยกลับมาขยายถึง e-training หน่อยได้ไหมคะว่า
ได้ครับ
เป็นการเรียนยังไงแล้วก็มีความน่าสนใจยังไงบ้างค่ะ
คราวนี้ e-training เนี่ยนะครับมันจะสำคัญที่ชุดฝึกอบรม ที่เขาเรียกว่าเป็นเอกสารชุดฝึกอบรมคล้ายๆกับของมธ.เราเรียกว่าเป็นตำรา
ค่ะ
ก็อ่านเอง
อ่านเองอืม
อ่านเองแล้วมีการประเมิน
ค่ะ
นะแล้วก็จะมีแบบฝึกปฏิบัติเขาเรียกกิจกรรม
ค่ะ
อ่านแล้วลองวิเคราะห์ซิอ่านแล้วเนี่ยนะครับคุณคิดว่าเรื่องนี้อย่างไรนะครับอันนี้ก็เติมเข้ามานะครับแล้วก็ประเมินด้วยตนเอง และสุดท้ายก็ผ่านหรือไม่ผ่านนะครับก็จะมีกิจกรรมและก็แนวต่อไปให้ครับ
ค่ะ ค่ะอยากจะให้อาจารย์ช่วยพูดถึงเทคนิควิธีการที่มาเข้าร่วมอบรมในครั้งนี้อะค่ะว่าเป็นอันไหนที่ไม่ควรพลาดเลยในการอบรมในแต่ละหลักสูตรค่ะ
ผู้เข้ารับการอบรมที่ไม่ควรพลาดเนี่ยนะครับก็แปลว่าเขาเนี่ยจะต้องเตรียมความพร้อม
ค่ะ ค่ะ
นะความพร้อมว่าหมายการเรียนรู้เนี่ยต้องมีไม่ควรพลาดคือต้องมีความสุขสนุก
ค่ะ
นะถ้าเซ็งปั๊บนี่ถือว่าจะพลาดในขั้นต้นนะอันที่สองก็คือต้องมีส่วนร่วม
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้บางคนเนี่ยเข้าไปแล้วมาแบบเป็นคนนอกอย่างนี้ไม่ได้ร่วมคิดร่วมทำร่วมกิจกรรม และประการที่3นี่สำคัญนะเขาเรียกมีความสุขมีส่วนร่วมและเขาเรียกพัฒนากระบวนการคิด เพราะฉะนั้นอบรมไม่ได้นั่งฟังอย่างเดียวแล้วแปลว่า thinking
อืมค่ะ
thinking เนี่ยเน้นการคิดเพราะฉะนั้นแค่ตั้งคำถามก็ถือว่าได้คิดแล้ว ทีนี้บางคนเนี่ยมาแล้วไม่ได้ถามเลยนะก็บอกแค่คิดคำถามก็ปวดหัวแล้วอะไรเงี้ยนะนึกออกไหมครับจริงๆเราบอกถ้าคุณตั้งคำถามได้แล้วโอเคต่อไปก็คิดเรื่องอื่นๆนะแต่นี้คิดวิเคราะห์คิดเชิงระบบคิดสังเคราะห์คิดเปรียบเทียบคิดริเริ่มสร้างสรรค์โอ้โหมันมาพวกชุดของการอบรมนะครับ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ถ้าอย่างนี้จะสนุกนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าไม่ควรพลาด แต่ว่าถ้าท่านไม่ทำ3เรื่องท่านจะพลาดครับเพราะมาแล้วมันเบื่อเลย ครับผม
ค่ะ ก็ต้องมามีส่วนร่วมนะคะถ้าเกิดเข้ามาร่วมแล้วก็ต้องมีส่วนร่วมช่วยคิดช่วยปฏิบัติก็จะได้ข้อความรู้กลับไปอย่างเต็มที่เลย
ใช่ครับใช่
ค่ะแล้วอย่างสำนักการศึกษาต่อเนื่องก็ยังมีโครงการสัมฤทธิบัตรด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ซึ่งตอนนี้กำลังเปิดรุ่นที่ 93
ใช่ครับ
แล้วก็รับสมัครอยู่อยากให้อาจารย์ช่วยแนะนำแล้วก็ช่วย ฝากเชิญชวนหน่อยค่ะ
ครับสัมฤทธิบัตรก็ลักษณะคล้ายๆ e-training นะครับที่เขาเรียกว่าการเรียนรู้ด้วยตนเองผ่านสื่อนะครับทีนี้เรามีชุดวิชา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นชุดวิชาเช่นภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารอย่างเงี้ยนะครับก็เรียนนะเราในฐานะที่เป็นผู้เรียนนะพอเรียนเสร็จเราก็ไปสอบ
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกอ่านเองอ่านเองแล้วก็ไปสอบนะครับมหาลัยก็จะมีศูนย์สอบทั่วไป
ค่ะ
4 เดือนประกาศผล นะเพราะฉะนั้นสัมฤทธิบัตรเราใช้สโลแกนว่าเรียนสัมฤทธิบัตรเรียนรู้ตลอดชีวิต เรียนล่วงหน้าเป็นบัณฑิตพัฒนาทุนมนุษย์สู่อาเซียน
อืมค่ะ
เพราะนั้นแปลว่าไม่จำกัดวุฒิไม่จำกัดวัย
ค่ะ
นะเพราะนั้นคนที่เรียนก็ผู้สูงอายุก็เรียนนะครับผู้ที่ทำงานแล้วแต่การทำงานกับการเรียนไม่สัมพันธ์กันก็มาเพิ่มความรู้ใหม่
ค่ะ
หรืออีกอันหนึ่งก็คือผู้ที่เขาเรียกเรียนที่อื่น หรืออีกอันหนึ่งก็คือม.4 ม.5 ม.6 เนี่ยเรียนสะสมล่วงหน้าเขาเรียกว่าเรียนล่วงหน้าไปก่อนพอมาสมัครปริญญาตรีก็โอนชุดได้
ค่ะ
นะครับพวกนี้ก็น่าสนใจรุ่นที่93เนี่ยสมัครได้ตั้งแต่บัดนี้นะจนกระทั่งถึงธันวานะฮะ 31 ธันวานะครับ
ธันวา 31ธันวา ค่ะ
เพราะนั้นก็ ค่าใช้จ่ายไม่แพงเลยครับ
ค่ะ
ชุดหนึ่งก็ 1,100 ถึง 1,500 บาทนะโดยประมาณครับ
ค่ะก็เรียนควบคู่กับปริญญาตรีได้
ใช่ครับใช่
ประหยัดเวลาได้ด้วย
ใช่ครับใช่ตอนนี้ก็มีกลุ่มที่เรียนมากที่สุดก็คือกลุ่มที่ทำงานแล้ว
ค่ะ ค่ะ
2ก็คือกลุ่มที่เรียนปริญญาตรี2ใบ
สองใบอืมค่ะ
และ 3ก็คือพวกม.4 ม.5 ม.6 นะครับอันนี้เขาเรียกว่าพวกคนเก่งฮะแล้วก็เรียนปริญญาตรีล่วงหน้า
<chuckles> เรียนควบ ค่ะ
และกลุ่มที่มาติดๆเลยก็คือผู้สูงอายุ
ค่ะ
หรือเราเรียกสวใช่ไหมสูงวัยที่สูงวัยก็แปลว่าเรียนเพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิต
ค่ะ
ได้อ่านได้มีการคิดได้ถกเถียงกันนะบางคนอ่านชุดมสธ.แล้วเช้ามาสภากาแฟไง มาคุยมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเพราะนั้นวิชาที่มากที่สุดคือกฎหมาย
อืม กฎหมายค่ะ
กฎหมายรัฐศาสตร์ต่อไปเกษตรศาสตร์เนี่ยพวกทำเกษตรอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
ทางบริหารนะครับ แล้วก็ทางพวกอารยธรรมมนุษย์อะไรก็จะมีชุดแต่ว่าของเราก็มีหลากหลายเปิดประมาณ300ชุดวิชา
โอ้โฮเยอะจริงๆค่ะ
ครับ ครับผม
ค่ะแต่สุดท้ายนี้ค่ะอยากให้อาจารย์ช่วย เพิ่มเติมข้อมูลที่อยากจะเชิญชวนผู้ที่สนใจเข้ามาร่วมฝึกอบรมในหลักสูตรทั้งหมด40หลักสูตรด้วยค่ะ
ครับก็อยากให้ ทบทวนในหน่วยงานนะครับว่าเริ่มต้นซะเดี๋ยวนี้นะครับในการที่จะพัฒนาบุคลากรอันนี้ต้นปีแล้วนะครับปีงบประมาณ 2559 นะครับถ้าเริ่มได้ก่อนนะครับจะทำให้การพัฒนาบุคลากรนั้นเป็นเครื่องมือนำไปสู่การพัฒนาองค์การ พัฒนาหน่วยงานพัฒนาบริษัทให้ประสบความสำเร็จที่เขาเรียกฝึกอบรมบุคลากรสู่มืออาชีพนะครับพัฒนาองค์การสู่ความเป็นเลิศครับ
ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ได้รับข้อมูลสาระเกี่ยวกับหลักสูตรดีๆต่างๆมากมายเลยนะคะ ค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะคะสนใจหลักสูตรทั้ง40หลักสูตรของสำนักการศึกษาต่อเนื่องก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่ปรากฏตามในหน้าจอเลยค่ะสำหรับวันนี้ค่ะต้องขอขอบพระคุณรองศาสตราจารย์ดรเสน่ห์จุ้ยโตเป็นอย่างมากนะคะที่ให้เกียรติกับรายการเราต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ